วนตำบลลำดวนเนาะ หมู่บ้านตรงนี้อยู่ ติดกับลำชีเนาะเพื่อนติดกับน้ำชีบ้านลำดวนเพื่อน ไม่ใช่ห่างจากลำชีเลยเพราะว่ามันจะ ข้ามอำเภอข้ามบ้านแสลงพันธุ์มาจะถึงบ้าน มาทางบ้านลำดวนเพื่อน ถนนเส้นนี้ตัดผ่านไปทางอำเภอกระสังแล้วก็ ไปทางทิศใต้เนาะถ้าไปทางทิศเหนือก็จะไปทางอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ อยู่ตำบลลำดวนเนาะ เราอยู่อีกฝั่งหนึ่งของ ตำบลลำดวนก็ข้ามลำชีไปก็จะถึงตำบลนาดีอำเภอ เมืองจังหวัดสุรินทร์เนาะอยู่ตรงข้ามกัน แค่มีแม่น้ำชี กั้นตรงกลางเนาะ เราข้ามมาแป๊บเดียวก็จะถึงตรงนี้เนาะเพื่อน แม่ค้าพ่อค้ากำลังตั้งร้านยังไม่เสร็จเลยเรามาถึงตั้งแต่บ่าย 3 โมง ตอนนี้4 โมงแล้วตั้งร้านยังไม่เสร็จเนาะ อากาศยังร้อนอยู่มีคนเดินแล้วเพื่อนลูกค้าเดินซื้อของแล้ว สัญญาณตรงนี้ไม่ค่อยมีเลยสัญญาณเน็ตไม่ค่อยมีเลย ก็เลยไม่ค่อยชัดเนาะ เดี๋ยวพาเดินชมบรรยากาศข้างใน ตลาดเนาะ ฝั่งนี้เป็นโซนเสื้อผ้าเนาะ แต่เราจะเดินโซนอาหาร แต่อยากจะเดินไปทางโซนอาหารก่อน โอ้โหโซนเสื้อผ้านี่ เราจะเดินโซนฝั่งนี้ก่อนเพราะว่าฝั่งนี้เรานั่งพักตรงร่มเมื่อกี้เนาะเดินผ่านโซนเสื้อผ้าก่อนแล้วก็จะไปทางโซนอาหาร นี่ อันนี้เป็นโซนเสื้อผ้าเนาะ เสื้อผ้า ตัวละเท่าไหร่เนาะ กางเกงมีเสื้อเนาะ นี่ โอ้ แดดส่องหน้าเต็มๆเลย เดินฝั่งไหนก่อน ฝั่งนี้ก่อนวะ เดินฝั่งนี้ก่อน เดินให้หมดก่อนแล้วก็ไปทางโซนอาหารทีหลัง
ซื้ออย่างเดียว
โซนเสื้อผ้า ฝั่งนี้ไม่ค่อยร้อนเนาะ โซนเสื้อผ้าจะมีเต็นท์ สัญญาณไม่ค่อยมีแล้วไม่ชัดเลยอะ โอเค อ๋อ นี่ไง ร้านกางเกง
ดูสิ นี่แล้วก็เอาอะไรไปถ่ายรูป
อันนี้ก็จะเป็นโซนเสื้อผ้าอย่างเดียวเนาะ
เลยค่ะ ถามได้ค่ะ
โอ้ เสื้อผ้าอย่างเดียวนะเพื่อนตรงนี้ นี่ไปขายตรงไหนบ้างครับ
หาอะไรคะ
ไม่ผมถ่ายคลิปเฉยๆ โอเค
อ๋อถ่ายคลิปเฉยๆ
ถ่าย
ถามว่าแม่ไปขายไหนมั่งใช่ไหม
ครับแม่ไปขายไหนบ้าง
วันนี้วันอาทิตย์ลำดวนพรุ่งนี้เมืองลิง
อะไรนะ
วันจันทร์บ้านเมืองลิงค่ะ
บ้านเมืองลิงวันจันทร์เนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
มันไปทุกวันบ่ครับ
ไปทุกวันค่ะจะหยุดอยู่วันเสาร์พักผ่อนวันหนึ่งค่ะ
วันอังคารก็
วันอังคารที่แคนดงค่ะ
แคนดงโอ้โหไปไกลเนาะ
ค่ะอำเภอแคนดง ที่จริงบ้านอยู่โน่นค่ะที่นี่ไกลค่ะ
แคนดงบ้านแคนดงไปฝั่งไหนเนาะ
ค่ะ แคนดง
ไปทาง
บ้านแคนดงเลยสตึกไปอีกประมาณ10
ดอยสตึก
กว่าโลค่ะโอ้ 27 โล
อ๋อ โอ้โห
ไกลอยู่นะ แต่ก็มาค่ะเพราะว่าเคยมา
จะไปเส้นไอ้พุทธไทยสงฆ์บ่แคนดง
ไม่นะ ไปเส้นไปคูเมือง
คนละเส้นบ่ เส้นคูเมือง
ใช่ไปทางพาดคูเมืองค่ะ
แคนดงอ๋อ
แคนดง ถ้าไปเส้นพุทธไธสงมันต้องไปสตึกแล้วก็ ลงไปฝั่งโน้นค่ะคนละฝั่งกัน
ครับ อ๋อ
ที่นี่แหละไกล
วันอังคารก็คูแคนดงเนาะ
แคนดงค่ะแคนดง
อยู่ฝั่งบุรีรัมย์อย่างเดียวบ่ เว้ยไม่ใช่สุรินทร์ด้วย
สุรินทร์จะมีบ้านหมู่บ้านช้างบ้านจินดา
อ๋อ
ค่ะแล้วก็เมืองลิงค่ะนี่แหละสองบ้านนี่แหละค่ะเขตสุรินทร์ค่ะ
ครับ
นอกนั้นก็เขตบุรีรัมย์แต่ว่ามันก็อันนี้ก็เขตบุรีรัมย์เนาะ
วัน ครับ
ค่ะแต่มันก็ไกลนิดนึง
อ๋อ
สำหรับแคนดงจะไม่ไกลเพราะว่าบ้านอยู่โน่นค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ๋อครับ เดี๋ยวผมไปต่อเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ อุ้ย แคนดงเนาะ วันอังคาร ส่วนมากก็จะเป็นขายแถว ขายแถว บุรีรัมย์เนาะเขตบุรีรัมย์ สุรินทร์ก็มีบ้าง อันนี้เป็นฝั่งบุรีรัมย์ฝั่งตรงข้ามกับน้ำชีเพื่อนแต่อยู่ติดกับสุรินทร์นั่นแหละเนาะ โอ้ย้อนแสง ตลาดนัดถนนคนเดินเพื่อน แถวตำบล ตำบล ลำดวนเนาะ กระสังบุรีรัมย์ โซนขายเสื้อผ้าเนาะฝั่งนี้ นี่สีเขียว ก็มี
เออไปดี
เกงในก็มี <laughs> โอ้ถ่ายอะไรถ่ายไว้ถ่ายกางเกงใน ก็คนถ่ายอยากถ่าย <laughs> กางเกงวอร์มก็มีนะ ตัวละกี่บาท อ๋อนี่เห็นแล้ว เทปกาว เป็นของใช้เนาะโซนของใช้ฝั่งนี้เพื่อน เดี๋ยวเราจะพาไปเดินโซนอาหาร อากาศร้อน มองไม่เห็นเนาะ อันนี้ก็เป็นเห็ดเพื่อนโซนขายเห็ดโอ้ยเห็ด ขายพริก โอ้ยคนเยอะเพื่อน ไปยืนตรงนี้แป๊บนึง คนเยอะมากเลย หอมเลยทุเรียนแค่นั้นแหละ ไม่มีเงินซื้อทุเรียนเลย <laughs> อยากกิน อย่างอื่นค่อยกินอยากกินทีหลังอยากกินทุเรียนก่อน นี่ไง ทุเรียนนี่ อุ้ยหอม ได้แค่สูดกลิ่นไกลๆได้แค่สูดกลิ่นหอมๆ คนเยอะเพื่อนคนเริ่มเยอะแล้ว4 โมงกว่าแล้วเนาะ ตลาดนัดถนนคนเดินแถวตำบลลำดวน ช่วงเย็นวันอาทิตย์ คนเยอะมากเลย โอ้ยลมแรงฝนจะตกหรือเปล่านี่ เฮ้ย <laughs> เริ่มโคลนไหมจะตกโคลนเด้อนี่ ดินธรรมดาเนาะ ตลาดนัดแถวชนบทก็จะเป็นแบบนี้แหละเพื่อน อันนี้ผัดไทยบ่ ฮะ น้ำ
ไก่
ไก่อ๋อ
รวมเป็นไก่ไก่
นี่ทุเรียนฝั่งนี้ก็มีนี่ เงาะ
นี่
ตั๊กแตน
โอ้ยไม่ได้หรอ
นี่ไงตั๊กแตนถุงละ20 บาทบอก โอ้ยจะถุงละ20หรอก <laughs> ถุงละเท่าไหร่ไม่รู้
600
ชนเลย ถ้ามันชนเลย